ข้าอยากกิน ข้าอยากกิน ตับสดสด เครื่องในสดสด ข้าไม่ได้ลิ้มรสมานานแสนนาน
เฮ้ยอะไรกันวะ
เฮ้ย
นะนะ
นะ นะ
นะ
นะ
นะเป็นไงบ้างโอ้ยเป็นอะไรก่อนนะ
นะ นะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไอ้ยานะไอ้ยาดูดีๆนี่นะ
ดูดี นะ
ไอ้ยา โอ้ยนางหนูนี่เองโอ้ยน้าก็นึกว่าผีสางที่ไหนโอ้ยผีโหดตัวตายแล้วนะเนี่ยโอ้
เป็นไงบ้างเนี่ย เอาลุกก่อนลุกก่อนนะ โอ้ นะก็
ย
หนูก็แค่พอกหน้ารักษาสิวของหนูน่ะ
เดินดีๆนะเป็นไงบ้างอ่ะอ่ะไปไป
หนูขอโทษนะที่ทำให้น้าตกใจ
ตลกนะเหรอฮะไอ้ทานแล้วค่ะตกใจไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเออไม่เป็นไรหรอกนี่แต่น้าได้ยินเสียงบ่นพึมพำนะ จะกินเครื่องในตับไตไส้พุงอ่ะกินเลือดสดๆอย่างเงี้ยน้าก็เลยประสาทแดกอะสิ โอ้ยแล้วยิ่งหมู่นี้นะมีเรื่องผีปอบอาละวาดอยู่ด้วย
ช่วยไอ้ เหมือนเดิม
อะไรนะ เหมือนเดิม ของเก่ากับของใหม่อ่ะ มารวมกันอ่ะ มันรวมเป็นเท่าไหร่แล้วมาหลายตังค์แล้ว
โอ้ยไอ้ฉุยเอ้ยก็บอกเองแล้วไงว่าไม่ถึงหมื่นเนี่ยอย่าทวงเด็ดขาด
ถึงหมื่น ถึงหมื่นว่าก็ตายพอดี หรือเป็นตำรวจนะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะ
อืมก็รู้แต่อย่าหัวหมอให้มากนะถ้าหัวหมอมากๆนะเดี๋ยวจะจับเข้าคุก
ข้อหาอะไรครับจ่า
โอ้ คนต่างด้าวไงฉุย
อะไรว่าเป็นคนไทยเกิดเมืองไทยทำบัตรประชาชนที่เมืองไทยพูดไทยอ่ะครับทุกทาง
ถ้าเชิดชัง
ครับทุกคำ
เอออย่าลืมนะว่าพ่อลือเนี่ยหนีมาจากเมืองจีนนะไอ้ฉุยจะบอกให้
คุณจ่าครับรู้ได้ยังไง
ถ้าไม่รู้ก็อาจจะเป็นตำรวจนะแหมพูดไทยซัด
ขนาดนี้เลยวะอุ๊ด จะไปรู้อ่ะกูก็มาพร้อมมึงนี่แหละ
อยู่เครื่องออกขนาดนี้กว่างานจังแน่ๆเลยมึง
เออ
พี่ พี่ครับมีอะไรเสียบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้จะรู้แล้วว่าอะไรมันเสีย ให้มันได้อย่างนี้สิ แค่เนี้ยไม่เกินฝีมือเราไปได้หรอก
พี่แล้วตกลงอะไรมันเสียพี่
นมหนูตัน
ฮะ แค่นมหนูตันเนี่ยนะ
เออนี่คุณปุ่นผมอยากจะถามคุณปุ่นตั้งหลายครั้งแล้ว ทุกบ้านเลยนะเขาจะมีไอ้หุ่นน่ะผูกไว้ที่บ้านเนี่ย โอ้ทุกหลังเลยนี่มันหมายความว่าไงครับ
อ๋อมันเป็นหุ่นนะครับคือมันเป็นเคล็ดนะฮะ เพราะหมู่บ้านของเราเนี่ยมีการตายกันแปลกๆแล้วก็บ่อยมากเลยครับก็เลยต้องมีการแค่แก้เคล็ดกันนิดหน่อยฮะ
อ๋อ
เขาลือว่าผีปอบอ่ะเอาไปกิน มันเป็นความเชื่อของเราอะครับ
เอ้ยมิน่าล่ะนี่นะที่ท้ายหมู่บ้านผมเจอทีนึงกัดตาเลยนี่ ฉันเรื่องพรวดขึ้นมานะผมเนี่ยนะคุณปุ่น เยี่ยวแทบเล็ดเลย
ลุกก็ไปดิ มานั่งแก่อยู่ได้ อ่ะเฮ้ยเก็บ
ครับครับ
เก็บเลยแปะ
หามันก็ดูอยู่
มีกินอะไรสั่งเลย
ขอบคุณครับหลวงพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ใจดีเว้ย เบาๆกูเลี้ยงอยู่แล้วล่ะ มึงมายืนกระลิ้มกระเหลี่ยแบบเนี้ยว่ามึงต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย ฮะมีเหี้ยอะไรว่ามา
อืม มีตังกูป่ะ
<laughs> กูนึกแล้ว คนอย่างมึงอ่ะไม่มีเรื่องอะไรนอกจากเรื่องเงิน เอาเท่าไหร่
ไม่มากหรอกจ้านิดๆหน่อยๆพอใช้แปะฉุยมันอะ
ร้อยละยี่ไป
โอ้โหลุง ไม่โหดไปหรอจ้าร้อยตั้งยี่
อ่ะไป กาแฟสอง
ที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ต้องห่อกินนี่เลย
รู้แล้ว มึงมากู้เงินแล้วไม่มีอะไรมาค้ำประกัน มันก็ร้อยละยี่สิบแล้ววะตกลงมึงจะเอาป่ะ
เอาก็เอา ร้อยหนึ่ง
สุดท้ายมึงก็ต้องเอา
ขอบคุณจ้าลุง
ไป
อ้าว ก็ทำไมได้แค่นี้ลุง
เอ๊ะไอ้ห่านี่บอกแล้วไง ร้อยละยี่สิบ มึงยืมกูร้อยหนึ่งก็ได้ยี่สิบ เอาพ่อมึงอีกเหรอ
โอ้
เอาเปล่า
เอาพ่อเลย เอาก็เอากำขี้ดีกับกำขี้
ใช่
มาแล้วกาแฟร้อนๆ
โอ้โหดำเมี่ยมเลย อืมน่ากินเนอะ
ครับ
โอ้โห
อร่อยที่สุดในหมู่บ้านนี้ครับ กาแฟ เพราะว่าทั้งหมู่บ้านมีร้านเดียวฮะ เป็นไงครับ
แจ๋วมากเลยโอ้โหอร่อยจริง
ครับลักษณะอาจารย์จะไม่คุ้นเคยกาแฟพวกนี้ฮะมันเป็นกาแฟโบราณ
มันก็ไม่เชิงอะนะก็คือว่าแถวบ้านมันไม่ค่อยมีมันมีก็มีแต่กาแฟสำเร็จรูป
อ๋อ
ยุคนี้สมัยนี้นะอะไรมันก็สำเร็จรูปทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำปลาร้านะอัดกระป๋องส่งออกขายที่เมืองนอกเมืองนากันเยอะแยะมากมายก่ายกองนี่ได้ยินข่าวว่ามีแมงงองแงงแมงอีนูนแมงโง่แมงหนอนนี่ก็ยังอัดกระป๋องส่งขายเลย
นะครับ และประเภทของดิบๆสดๆอย่างเสี่ยงจี้กระป๋องเนี่ย มีไหมครับ
ซื้อข้าวพันสามพันจ้ะ นี่จ้ะ
ไม่นะอาจารย์ เราคนเคยเห็นหน้ากันน่ะได้กันแล้วเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดไม่นะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูนะ อาจารย์ ชอบชอบผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าบอกนะอาจารย์ชอบของแปลก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กาแฟอร่อยนะ
เดี๋ยวผมติดต่อให้
อ้าว สวัสดีครับ ประธานโทษครับมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพนะคะ
โอ้โห